สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋กฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ วันนี้จะมาตกผลึกเรื่องบทเรียนทองคำจากบิล เกตส์หลายคนน่าจะรู้จักนะครับหนึ่งในบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากอันดับต้นๆของโลกนะฮะเจ้าของ Microsoft ก็คือบิล เกตส์นั่นเอง เขาเนี่ยเป็นคนที่รักการอ่านมากๆนะฮะก็อ่านหนังสือเยอะนะ เคยแบ่งปันแชร์หนังสือเล่มหนึ่งว่าเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยก็ว่าได้นะครับ ชื่อหนังสือว่า The Inner Game of Tennis ฟังไม่ผิดครับ The Inner Game of Tennis หลายคนงงเต็กเลย เพราะว่าบิล เกตส์เนี่ยเป็นนักธุรกิจสาย tech สาย ไอ ที สายซอฟต์แวร์ทำไมมาแชร์เรื่องของกีฬาเรื่องของเทนนิสนะครับ คือในหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยในหนังสือแน่นอนจะบอกถึงกีฬานะแต่บิล เกตส์เนี่ยก็เอามาต่อยอดกับชีวิตจริงๆว่าเวลาเรามีการแข่งขันหรืออยากจะเอาชนะกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนมักจะไปโฟกัสเนี่ยเรื่องของคู่ต่อสู้ เรื่องของคู่แข่งขัน เรื่องของคู่ค้าที่เป็นเป็นคู่แข่งเราอะนะครับว่าเขามีจุดอ่อนอะไรไม่ดีตรงไหนจะโจมตีตรงไหนได้ไอ้ลักษณะนั้นน่ะมันเป็นลักษณะของเกมภายนอกเล่นกันที่ outer นะก็คือไปยุ่งกับคนอื่น แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นวงการกีฬา วงการธุรกิจหรือวงการใดๆก็ตามนะครับเขาจะโฟกัสที่ inner game หรือเกมในใจครับบางคนนะตีเทนนิสอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเคยพูดไปเรื่องของโรเจอร์เฟเดอเรอร์เขาก็พูดเรื่องนี้นะพอเราเนี่ยเสียคะแนนหนึ่งคะแนนอ่ะจริงๆมันมีค่าแค่หนึ่งคะแนนนะแต่เราควบคุม inner ในใจไม่ได้เนี่ยมันพังทั้งเกมเลยนะครับคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจก็เหมือนกันบางทีเนี่ยไปนั่งมองว่าคู่แข่งทำอะไรอย่างนั้นทำไมเขาเลียนแบบเราทำไมเขาทำเหมือนเรา มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณเลย ควบคุม inner ภายในให้ได้ สิ่งที่เราควบคุมได้มากที่สุดคือตัวเรานะฮะ ฉะนั้นเนี่ยลองเอาสองเทคนิคไปใช้นะครับ เพื่อปรับ inner ภายในให้เราโฟกัสแต่ตัวเอง อย่างแรกเลยก็คือ ฝึกในการตั้งเป้าหมาย แล้วซอยมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ โฟกัสที่ small win นะ หลายคนเนี่ยพอตั้งเป้าหมายอะไรบางอย่างนะครับ มักจะมองไปที่ปลายทางอย่างเดียว ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะฮะ แต่ว่าถ้าคุณมองไปที่ปลายทางเนี่ย มันอาจจะไกล มันอาจจะนานนะครับ คุณก็ไปไม่ถึงสักที แล้วไม่เคยมาโฟกัสที่ small win หรือว่าเป้าหมายเล็กๆ ระหว่างทางเลย มันจะทำให้ท้อและหมดแรงไปก่อนนะครับ แล้วก็อันที่สองเขาเรียกว่า positive affirmation หรือว่าคำพูดบวกๆที่คอยบอกตัวเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ บางคนเนี่ยชอบดูถูกตัวเอง หาข้ออ้างบอกว่าตัวเองทำไม่ได้ ยกร้อยแปดเหตุผลที่จะบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ สุดท้ายเราก็ทำไม่ได้จริงๆครับ แต่ถ้าเรามีการ positive affirmation คือการชมตัวเองบ้าง แต่อย่าถึงขั้นหลงตัวเองนะ เอาแบบ เฮ้ย เราก็เก่งนะ เราน่าจะทำได้ เราสู้สิ แบบเนี้ย ซ้ำๆนะครับ ความมั่นใจของเราก็จะกลับมา ก็ลองดูนะครับ เอาสองเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดู รับรองว่าชีวิตเราประสบความสำเร็จได้มากขึ้นแน่นอน แล้วพบกันใน อี พี ถัดๆไปกับเฮียตี๋ตกผลึกวันนี้ สวัสดีครับ